เนื้อว่าน สองห้าสองสี่ พิมพ์กรรมการและพิมพ์ใหญ่ใครมีรับเช่า และก่อนที่รับชมคลิปนะครับใครที่จะส่งพระมาขายผมนะครับค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า rcdi dot sakdaw หรือค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่ เก้า ผมรับเช่าหลวงปู่โต๊ะและพระเกจิอาจารย์ที่มีราคาตามหลักสากลนิยมทุกๆรุ่นทุกๆหลวงพ่อนะครับและพระบูชาด้วยครับ วันนี้พบกับผมครับหน่องรอดพิทักษ์นอกสายไม่นอกใจครับพอดีมีโอกาสได้เช่าหลวงปู่ทวด ปี สองห้าสองสี่ เป็นเนื้อว่านนะครับมาทั้งหมดสองพิมพ์นะครับก็คือเป็นพิมพ์กรรมการสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสองพิมพ์นี้ฮะ พิมพ์กรรมการเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมครับจำนวนการสร้างแค่ สองพัน องค์นะครับหาค่อนข้างจะยากมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันสององค์นะครับ อ่าโดยปกติเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นพระบางครับเป็นพระบาง แต่ว่าองค์ขวามือที่ผมถือเนี่ยจะเป็นหนาซึ่งหายากเข้าไปอีกนะครับอ่าสาสาเหตุของการหนาบางก็เพราะว่าเขาหลังจากที่เอาออกจากแม่พิมพ์มาเขามีการเขาเรียกว่าฝนครับฝนเพราะฉะนั้นบางองค์เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยพอพลิกหลังมาปุ๊บจะเป็นลักษณะของเส้นขนแมววิ่งขึ้นลงนะครับก็คือมีการฝนเนื้อออกไปนะฮะแล้วก็องค์ทางด้านซ้ายมือเนี่ยท่านจะสังเกตว่าเป็นแก่เนื้อว่านครับเป็นแก่เนื้อว่านมากๆก็จะมีเขาเรียกว่าไขว่านผุดขึ้นเป็นเม็ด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 นะครับเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวิธีการดู พิมพ์นี้นะครับก็คือว่า หน้าตาหลวงปู่เนี่ยที่เป็นหลวงองค์หลวงปู่ทวดนะครับจะต้องมีความคมชัดนะครับริ้วจีวร นะครับจะต้องมีความคมลึกแม้กระทั่งตรงบัวนะครับบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยทั้งสองชั้นจะต้องมีความคมแล้วจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งครับบัวคว่ำกับบัวหงายตรงด้านตรงฐานด้านล่างเนี่ยถ้าเราเอียงครับมองจากทางด้านซ้ายมือนะครับมองเฉียงไปทางด้านขวามือจะเป็นลักษณะเหมือนการฝนครับฝนเป็นทิศทางเดียวกันทุกองค์ต้องมีครับมากบ้างน้อยบ้างต้องมีแล้วก็ บัวชั้นบนนะครับ บัวชั้นบนอันกลางสุดเลยเนี่ย จะมีลักษณะเนื้อติ่งหรือว่าแตกออกมาจาก เส้นแตกครับขึ้นมาขึ้นมาทางด้านบนนะครับต้องมีทุกทุกองค์เพราะว่าเป็นตำหนิในพิมพ์นะครับอันนี้เป็นตำหนิในพิมพ์ใบหงใบหูนะครับดูต้องชัดและที่สำคัญคือจะต้องมีเม็ดบอลเม็ดบอลคือเม็ดกลมๆครับเม็ดเนี่ยประมาณเท่าหัวไม้ขีดบ้างเท่าหัวเข็มหมุดบ้างครับจะขึ้นตรงใบหูบ้างตรงซอกพระบ้างพวกนี้จะต้องมีนะครับมากบ้างน้อยบ้างแต่ละองค์จะต้องมีพิมพ์กรรมการครับจะมีเส้น วิ่งจาก ด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับต้องมีทุกองค์นะครับเป็นเป็นตำหนิในพิมพ์นะต้องมีในพิมพ์ทุกองค์นะครับเป็นเส้นที่งอกออกมาหรือว่าเป็นเส้นขนานจากเส้นฐาน ด้านล่าง จากวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับแล้วก็จะมีเส้นแผ่วๆครับ จากด้านล่างเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับจะเป็นเส้นแผ่วๆขึ้นมานะครับต้องมีทุกองค์แล้วก็ที่สำคัญคือพิมพ์ทรงก็คือว่า จากขอบ พระไปถึงขอบเส้น ฝั่งขวามือนะครับจะแคบ แต่ขอบ พระไปถึง ขอบเส้นฝั่งซ้ายจะกว้างครับฝั่งนี้จะแคบฝั่งนี้จะกว้างอันนี้ก็เป็นวิธีสังเกตพิมพ์พระอีกอย่างหนึ่งครับและที่สำคัญคือรุ่นนี้ จะไม่มีการโรยผงแร่ ลงไปทางด้านล่างด้านหลังนะครับพลิกออกพลิกมาปุ๊บจะไม่มีเจอผงแร่ครับพระจะต้องมีความตึงคมชัด ลึกนะครับแล้วก็จะต้องมีเม็ดมวลสารที่เป็นส่วนผสมในการสร้างพระนะครับสำหรับ ใครที่มีพระสวยๆพิมพ์กรรมการผิวตึงๆนะครับจมูกโด่งๆแนะนำส่งมาหาผมได้ผมยินดีรับเช่าองค์ละหลายหลายหมื่นบาทต่อหนึ่งองค์นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งครับอีกรุ่นหนึ่งครับจะเป็น รุ่น พิมพ์ใหญ่ นะครับจุดสังเกตของพิมพ์ใหญ่ก็คือว่าตรงฐานบัวนะครับจะมีทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกัน นะครับบัวคว่ำบัวหงายเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดคู่ด้วยกันลักษณะของพระนะครับก็จะเป็นองค์หลวงปู่ทวด นั่งประทับอยู่บนบัวนะครับจะเป็นลักษณะพิมพ์พระเหมือนกับคล้ายๆเล็บมือครับเป็นคล้ายๆเล็บมือ แล้วก็หน้าตาจะต้องมีความคมลึกชัดเส้นจีวรจะต้องมีความคมลึกนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยเวลาเราพลิกมาเนี่ยเราจะเจอเขาเรียกว่าเป็นมวลสารอย่างหนึ่งก็คือเป็นผงแร่นะครับที่เขาใช้ในการสร้างพระเพราะว่าเวลาเขากดพิมพ์เนี่ยพอกดขึ้นรูปเสร็จแล้วเนี่ยคนที่เขากดพระเขาจะต้องเอานิ้วเนี่ยไปแตะ เอา เศษที่บอกผงแร่เนี่ยเอามาแตะไว้ตรงนี้ทำให้เวลาเราพลิกดูกับแสงเนี่ยเราจะเห็นมีความวิบวับวิบวับเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นผงแร่แล้วก็วิธีการตัดนะครับด้านข้าง พระเนื่องจากเป็นพระเนี่ยอยู่ในบล็อกใช่ไหมเวลาตัดด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นการตัดแบบยุคสมัยใหม่นะครับอ่าก็ด้านข้างจะมีความเรียบตึงนะครับแล้วก็ ถ้าเราตะแคงอย่างนี้เราจะเห็นลักษณะหลังเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเนินหลังเต่านะครับคล้ายๆเนินหลังเต่าแล้วบางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือในการกดด้วยมีรอยนิ้วมือเราจะเห็นเลยว่ามีรอยนิ้วมือด้วยนะครับสำหรับสององค์นี้นะครับเนื้อจะออกองค์หนึ่งเป็นเนื้อเทาองค์หนึ่งเป็นเนื้อดำสาเหตุที่แตกต่างกันก็เพราะว่าองค์เนื้อเทาเนี่ย จะมีส่วนผสมของปี สอง สี่เก้าเจ็ด ที่เป็นเนื้อว่าน ปี สองสี่เก้าเจ็ด ที่เล่นหากันองค์หลายๆหลายแสนนะครับเนื่องจากว่าตอนที่สร้าง สองสี่เก้าเจ็ด เนี่ยยังเหลือเนื้อมวลสารอยู่อีกเป็นปี๊บใหญ่ๆเลยเขาก็เลยเอาเนื้อมวลสารแบบนั้นน่ะเอามาผสมในการสร้างของปี สองห้าสองสี่ สำหรับรุ่นนี้นะครับพิมพ์ใหญ่สวยๆจมูกโด่งๆนะครับใครมีนะครับผมรับเช่าองค์ละหลายหลายพันนะครับหลายหลายพันนะครับส่งมาได้นะครับแล้ว หวังว่าใครที่มีพระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านปี สองห้าสองสี่ ที่มีทั้งเป็นพิมพ์กรรมการและพิมพ์ใหญ่นะครับส่งมาได้ครับผมยินดีรับเช่าครับ